เอาล่ะนักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงหัวข้อที่ชอบกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอนิเมะที่วันนี้คุณครูจะพามาพูดคุย เอาล่ะพวกเธอชอบเรื่องอะไรกันบ้าง
หนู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 ชอบเดดโน e ค่ะ
เอ๋ผู้หญิงดูเดดโน e ด้วยเหรอเนี่ย นั่นสินะ
มันแปลกด้วยเหรอคะคุณครู หนูคิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะ
เอาล่ะงั้นคนต่อไปใครก็ได้มาตอบข้อนี้ได้บ้าง เฮ้ยคีเชอร์แกน่ะทำอะไรลับๆล่อๆแกมาตอบคำถามในนี้เลยนะ เปล่า ผมเปล่า ผมเปล่าทำอะไรจริงๆนะ เอาล่ะงั้นช่างมันช่างมัน แกชอบอนิเมะเรื่องอะไรล่ะ ผมชอบเอ็มม่า เดี๋ยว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 มีใครเห็นนายอีฟบ้างไหมเนี่ย นายอีฟหายไปไหนเนี่ย นายอีฟโดดเรียนอีกแล้วเหรอ ไม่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  อร่อย อร่อย อันนี้ก็อร่อย ฉันชอบ ฉันจะกินให้หมดเลยอีฟมือข้างซ้ายของฉันมันจะปะทุออกมา พลังในมือข้างซ้ายของฉันมันจะปะทุออกมา ไม่นะ เจ็บตา เจ็บตาเหลือเกิน ในตาข้างขวา วงแหวนเวท ที่ฉันสูญเสียตาไปตั้งแต่ตอนเด็กๆ ไม่นะ มันจะปะทุออกมา ไม่ เอาละนักเรียนคุณครูว่าเราจบคลาสเพียงเท่านี้เถอะนะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดเปิดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เอ้ยเขินเขินเขิน เอ้ย <laughs> อิมสองเคเป็นเยอะสมาโอ้ย เขินอะได้เล่นครั้งแรก ปกติหมวดนี้คือมันเล่นตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เลยนะ คือแบบไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตัวนี้ <laughs> โอ้ย ตอนนี้ไม่รู้จะทำไงไงอะไรดีแล้วอะ คือว่าตาเนี้ยผมอะได้เล่นกับพี่รัน ซึ่งตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็แบบเป็นตอนที่พี่เขาไลฟ์อยู่นะครับ ไปหาย้อนไลฟ์ดูได้ แต่ว่าประเด็นคือแบบเปิดโปรแกรมอัดก็เลยโลกทำนู่นทำนี่ทำอะไรไม่ถูกเลย เอ้ยมีน้องปอกแปลกด้วยน่ารัก หมวดนี้ต้องวิ่งแข่งใช่ไหมเราต้องที่หนึ่งโชว์แล้วล่ะ เราต้องที่หนึ่งโชว์แล้วล่ะ ต้องที่หนึ่งโชว์พี่รันแล้วแหละ เฮ้ยผมไม่เล่นหมวดนี้เลยนะไม่เคยเล่นเลยอ่ะ เป็นการจับเล่นหมวดนี้ครั้งแรก เอ้ยได้รอนแดด โอ้ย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 เราคือต้องแย่งกันข้ามแน่นอนจังหวะนี้ต้องเปิดมาก็ใส่นัวแล้วครับผม
แย่งแย่งกันข้ามแน่นอน มีหมอกซะด้วย อุ้ยดีดมา เออดีดมาเอ้ยตรงนี้ข้ามได้หรอ
จริงๆทั้งหมดนี้เนี่ยไปตรงอื่นก็ได้นะครับ
โอ้ยอย่างงี้ก็ต้องรอคิวอย่างนานเลยอะ โอ้ย <laughs> โดนน้องปอกแปกแย่งอ่ะ อ่าดึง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 กันดึงเข้าไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอู้หูหมวดนี้กระตุกหนักมาก หูหมวดนี้กระตุกหนักมาก สปินไหมอ๋อไม่มีสปินหรอ เอ้ยจึ๊บนี่แน่ผมจะที่โหลไม่ได้เราจะที่โหลไม่ได้ <laughs> เราจะที่โหลไม่ได้เอ้ยโอ้โหโดนดึงเอ้ยไม่นะ <laughs> โดนดึงเฉยเลย ไม่ดิบอกว่าเราจะไม่โดนดึงอ่าตามตามตามทางนี้ไป เอาโอเคตามทางนี้อ่า หมวดนี้มันก็ยากอยู่นะจริง เหมือนนี้ก็ยากอยู่นะ แม่เหล็กเหรอ แม่เหล็กก็น่าจะไว้ใช้กับคนข้างหน้านะจริงๆแล้วอะ <coughs> มาแล้วข้ามไม้สปินไป เฮ้ยเกมนี้มันกดอันนี้ได้สองอันนะครับ อุ้ย อุ้ยหูย หูยพอเล่นจริงมันก็ยากอยู่นะเนี่ยเออไม่ใช่ว่าหลงง่ายๆเลย แต่ว่าก็ใช่ว่าเราจะแพ้นะ หุยหุยหุย หมอกมันไม่มีอะไรเขาเรียกว่าหมอกมันไม่มีแบบ ให้ทิศให้เราเดาอะไรอย่างนี้เลย แต่ไม่เป็นไรวิได้แซ่มาว่ะแต่ต้องต้องใช้กับคนข้างหน้าซึ่งคนข้างหน้าก็ดูจะไปไกลแล้วนะ แบบดูดิเขาไปไกลกันหมดแล้วอ่ะ เออ สองรอบสองรอบเรายังมีเวลาเหลืออยู่ เรายังมีเวลาเหลืออยู่ในการใช้ในการคว้าชัยชนะนี้มา ในการคว้าชัยชนะนี้มา เราต้องรอดเราต้องรอดบอกเลย ผมจะต้องชนะบอกเลย เอออันนี้พอดีอันนี้พอดี เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะที่สี่ที่สี่ที่สี่ก็ไม่แย่ครับ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่มีหมอกด้วยตรงนี้มีหมอกด้วยหลบหลบหลบมีควันมีควัน ตรงนี้จะมีหนวดที่งอกขึ้นมาตามพื้น เออถ้าเราจับถ้าเราจับเทคเทคนิคหมวดหมวดเทคนิคหนวดได้เราก็หลบได้นะฮะ ไม่ยากนะหลบหนวดอะแต่หลบหมอกน่าจะยากกว่านะ จริงอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก โอ้ย โอ้ยเอาว่ะเราใช้ side step เข้ามาตรงนี้ได้ครับผม side step ของเรานั้นไม่ธรรมดา side step ของเรานั้นบอกเลยได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดา มามาจังหวะนี้ยังที่สี่อยู่ยังที่สี่อยู่ยิงยิงยิงพี่รัน <laughs> ยิงพี่รันยิงพี่รัน <laughs> เอาล่ะโดนหรือเปล่าเราจะรู้ได้ไงว่าโดนหรือเปล่าไปไปตอนนี้ผมเห็นคนข้างหน้าครับผมเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโอ้ไม่นะ <laughs> ไม่เราจะได้ที่สามอยู่แล้วเว้ย คือถ้าลุกอะเราได้ที่สามแน่นอน ตอนนี้คือลุกต้องได้ที่สาม มามา ต้องได้ที่สามแล้วแหละผมว่าถ้าเรากดกระโดดกล่องนะ ผมว่าที่สาม ที่สามชัวร์ๆที่สามแน่นอนตอนนี้ สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสอง ไอ้ ที่สี่อ่ะไม่เป็นไรโอ้โหเสียดายอ่ะที่สี่อ่ะโอ้เสียดาย โอ้ที่สี่ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โห เสียดายจริง <laughs> เว้ยน้องปอกแปงน่ารัก เอาล่ะโมชิเมียวกำลังพยายามเข้ามากำลังพยายาม และดึงดึงไม่โดนด้วยอ่ะเรียบร้อยครับผมเข้าเส้นชัยไปเพียงแค่สี่คนเท่านั้น จังหวะนี้เข้าเส้นชัยได้เพียงแค่สี่คนเท่านั้น น้องปอกแป๊กกับ mechanic สายปั่นเร็วที่สุดของเรากลายเป็นว่าวิ่งช้าที่สุดในทีม และมีแค่เพียงสี่คนเท่านั้นที่เข้าเส้นชัยและผู้ตกรอบได้แก่น้องเมกกับน้องป๊อกแป๊กนั่นเองนะฮะเฮ้ยสนุกสนุกดีหมวดนี้ก็สนุกดีอยู่นะ แต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่นะต้องหลบมองเนี่ยไม่ชินเลยอ่ะ อืมไม่ชินเลย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับและฝากช่องพี่รันด้วยนะครับบ๊ายบาย เล่นกับพี่รันครั้งแรกแหละดีใจ